าก็ความรักความคิดถึงถูกลึกซึ้งถูกแปรผันจากใจเขา และทำเป็นยกขึ้นมือขึ้นดูนาฬิกาเธอมองท้องฟ้าและพูดออกมาว่าถึงเวลาที่ต้องไปเรื่องที่จะเขานั้นบอกว่าจริงเขานั้นอยากอยู่เคียงคู่อยู่กับเธอไกลๆแต่ไม่เคยแค่คิดว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานและเธอไม่เคยเลือนลางจากหัวใจยังคงแอบหลงรักเธอเหมือนวันก่อนๆจะเก็บซ่อนไว้ไม่ไหว และมีแค่คำถามของนอกปิดเรื่องที่ซ่อนในใจไม่ได้ลึกไม่ได้ซึ้งไม่ได้สมความคิดถึงที่เก็บไว้ สบายดีไหมจะไปที่ไหนไปมายังไงมากับใครหรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุดแต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาวพยายามคิดสักเท่าไรก็ว่ากลับไปได้แค่คำถามเก่าก็ความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกแปรผันจากใจเขา สบายดีไหมจะไปที่ไหนไปมายังไงมากับใครหรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุดแต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาวพยายามคิดสักเท่าไรก็ว่ากลับไปได้แค่คำถามเก่าก็ความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกแปรผันจากใจเขา สบายดีไหมจะไปที่ไหนไปมายังไงมากับใครหรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุดแต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาวพยายามคิดสักเท่าไรก็ว่ากลับไปได้แต่คำถามเก่ากลัวความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกแปรผันจากใจเขา รับฟัง เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเมื่อเธอเจ็บช้ำเพราะรักที่เปลี่ยนไป รู้ดี ฉันเองที่รอมันนานให้เธอเปิดใจแล้วรับมันเอาไว้ วันเวลานานเท่าไร เธอยังมองไม่เห็นใคร ตัวเธอเองยังต้องการเวลาก่อนเฝ้ามองดูเธอที่ไกลห่างอาจจะมีสักวันรอนานๆก็อาจจะบันทอนหัวใจไว้ได้เกินไป ตอนอะไรมันอาจจะสายตอนนานๆก็อาจทำให้ใจวุ่นวาย ที่ยังน้อยใจ ก็ฉันรักคนเดียวที่รอ
Royale. Battle in style.
ฉันเองเข้าใจ ก็คงเข้าใจเวลาหลังที่พอจะมีวัน ทุกลม หายใจ จะรู้ว่าไหมใครที่คอยเพราะรักและห่วงใย วันเวลานานเท่าไร เธอยังมองไม่เห็นใคร ตัวเธอเองยังต้องการเวลาก่อนเฝ้ามองดูเธอที่ไกลห่างอาจจะมีสักวันบ้างเพื่อนรอนานๆก็อาจจะเป็นทอนหัวใจอย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสายรอนานๆก็อาจทำให้ใจวุ่นวายรู้ได้ยังน้อยใจ ก็ฉันเป็นคนเดียวที่รอ ทุกคนช่วยกันมาแล้วรอนานๆก็ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสายรอนานๆก็อาจทำให้ใจวุ่นวายรู้ได้แต่ยังน้อยใจ เพราะฉันเป็นคนเดียวที่รอ จับมือกับฉันแล้วลืมเสียที ไม่อยากให้นาทีนี้เรารักกัน แค่ได้ เพราะฉันเป็นคนเดียวที่รอ ขอบคุณครับผมสวัสดีร้านบ้านเพื่อนบางแสนด้วยนะครับผมสวัสดีพบกับเราในทุกวันจันทร์และวันเสาร์วันนี้เราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับลูกค้าร้านบ้านเพื่อนบางแสนวันนี้ทุกคนนะครับถ้าวันนี้ลูกค้ามาช้าอีกแค่นิดเดียวนะครับผมก็จะไม่สามารถมานั่งร้านนี้ได้เพราะว่าวันนี้แบบร้านเต็มแบบเต็มแบบแม้กระทั่งแบบว่าไม่สามารถแทรกตรงไหนได้เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้าที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะครับที่มีโปรดีๆมานำเสนอคุณลูกค้าตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเสียเงินหรือไม่เสียนะครับก็แล้วแต่นะครับอ่ะขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มของโต๊ะนี้ด้วยนะครับเครื่องดื่มอันนี้มีมูลค่า 1,000 บาทนะครับผมก็ ขอบคุณเงินรางวัลด้วยที่ให้เข้ามานะครับผมก็ แต่ว่าผมจะกินคนเดียวอาจจะเหงาไปหน่อยนะครับผมวันนี้เราจะชวนเอานี้ดีกว่าวันนี้ใครไม่ได้มากับแฟนส่งเสียงหน่อยเลย ผมเห็นนะว่าใครส่งเสียงอ่ะคนโสดชูแก้วแดงขึ้นมา คนโสดครับคนโสดอยู่ไหนกล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่าคนโสดชูแก้วแดงขึ้นมา คนโสดไม่ต้องพูดอะไรมากถ้าคุณกินหมดแก้ววันนี้ผมขอให้คุณได้แฟนกลับบ้านครับ มันจะกินแต่ว่ามันเหมือนใจบอกว่าอย่าพึ่งแต่ว่ากินได้ครับสบายมากในฐานะที่ผมคอแข็งที่สุดในวงนะครับผม อยากจะบอกว่าใครโสดนะครับมันพอดีกับร้านเรามีกลุ่มบ้านเพื่อนบางแสนและการดิวนะครับผม สำหรับใครที่อยากหาคู่กินข้าวเพื่อนกินข้าวคู่นอนจับมือ คู่นอนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมกลุ่มนี้ช่วยคุณได้แต่ว่าถ้าใครใจไม่ถึงนะครับผมอย่าเข้าเพราะว่า ในกลุ่มนะจากประสบการณ์ตรงนะครับเข้ากลุ่มนี้ไปแล้วเขาเล่นส่งทวิตเตอร์หากันเลยทีเดียวนะครับจริงๆกลุ่มเราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้คุณลูกค้ามีเพื่อนในการมากินข้าวร้านเราแต่บางคนนะครับเล่นขายกันในกลุ่มเลยแต่ก็ต้องขอบอกก่อนว่าร้านเราไม่ให้ทำการขายในกลุ่มนะครับ ขายได้นี้ขายของอาจจะได้นิดหน่อยแต่ขายตัวขายไม่ได้นะครับก็ต้องแจ้งล่วงหน้าไว้เลย แต่ถ้าทักไปขายกันในลับๆในไลน์อะไรอย่างนี้ก็ทำได้เราไม่ว่าครับถ้าอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่าอย่างที่ผมพูด add ไปเลยครับเข้าไปเลยนะครับพี่การเจ้าของร้านบอกว่าถ้ากลุ่มเราครบ 3,000 เมื่อไหร่และซึ่งใกล้แล้วนะครับตอนนี้พี่การจะมีแจกบัตรคอนเสิร์ตอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ากลุ่มต้องครบ 3,000 นะครับผม เร็วๆนี้ก็มีคอนเสิร์ตเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวก็ไปฟังเพลงที่แนะนำเข้ามาก่อนแล้วกัน นึกว่าที่เราเลิกกัน มันคงเพราะว่าเราไม่เข้ากัน นึกว่าความรักได้เดินมาถึงทางตันฉันเข้าใจมันแบบนี้แต่เพิ่งผ่านไปไม่นานที่เราพบกันทำไมมีใครคนนั้นแทนฉันอย่างง่ายได้หรือว่าเธอไปรักเขาตอนที่เรารักกันที่เธอเลิกกับฉันจริงจริงแล้วเป็นเพราะอะไรผิดที่ฉันไม่ดีผิดที่ฉันใจร้ายหรือว่าเธอแค่รักคนใหม่ตอนที่เรายังรักกัน นึกว่าที่ฉันเลิกกัน ยังไม่พอที่จะมีใครใหม่ พูดมาดีเพื่อเป็นที่ยาทำใจแต่เธอไม่ใช่แบบนั้น เวลาผ่านไปไม่นานที่เราจบกันทำไมมีใครคนนั้นแทนฉันอย่างง่ายได้หรือว่าเธอไปรักเขาตอนที่เรารักกันที่เธอเลิกกับฉันจริงจริงแล้วเป็นเพราะอะไรผิดที่ฉันไม่ดีผิดที่ฉันใจร้ายหรือว่าเธอแค่รักคนใหม่ตอนที่เรายังรักกัน
Double kill. Triple kill. Quadra kill. Dominating.
ตรงไหนตรงนี้เหรอ ต้องบอกจริงๆแล้วผมไม่กินเบียร์นะครับผมถ้าเป็นเหล้ากินได้หมดเลยแต่ว่าเบียร์ผมไม่กินไม่ได้ครับผม
Unstoppable.
เดี๋ยวให้คนอื่นกินเบียร์แทนแล้วกัน หรือว่าเธอไปรักเขาตอนที่เรารักกันที่เธอเลิกกับฉันจริงจริงแล้วเป็นเพราะอะไรผิดที่ฉันไม่ดีผิดที่ฉันใจร้ายหรือว่าเธอแค่รักคนใหม่ตอนที่เรายังรักกันโอ้โอ้ แค่เธอไปรักคนใหม่ตอนที่เรายังรักกัน อ่ะเดี๋ยวผมให้มือคีย์บอร์ดกินแล้วกันครับเพราะเขาชอบกินเบียร์นะครับมือคีย์บอร์ด แล้ววันนี้มือคีย์บอร์ดก็อยากมีเมียกลับห้องด้วยนะครับ สาวๆคนไหนโสดติดต่อมือคีย์บอร์ดได้เลยครับ มือคีย์บอร์ดเข้าเวททุกวันเพื่อที่จะ ยก ลูกค้ากลับห้องนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากอันนี้คือเรื่องจริงเขาบอกว่าใช่ใช่นะครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยท่าที่หนักที่สุดคือท่าอุ้มแตงนะครับผม เราเล่นเราเล่นเราเล่นโอเคป่ะ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจึงแค่มองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอ ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน เธอใส่ชุดขาวรีบเดินแบบงอกลัวไม่ทัน และก็ไม่รู้ตอนไหนหรือเกิดขึ้นเมื่อไร รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รักทั้งหมดใจ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอที่จะสวยงามที่จะงดงามโหมันแบกสูงอะไรขนาดนั้นนะ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแค่มองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันอยากขอบคุณเรื่องนี้และรักที่ทำให้เราได้พบกันต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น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 
Rampage! Killing spree!
ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันอยากขอบคุณเรื่องนี้และรักที่ทำให้เราได้พบกันในต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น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 ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ไหนที่เธอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า
Killing spree!
ดอกไม้ใดที่จะสวยงามจะงดงามรอยยิ้มของเธอ ก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแค่มองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า
Killing spree!
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจึงแค่มองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า จำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน
Killing spree!
เอาอีกแล้ว ถือว่าเป็นธรรมเนียมร้านบ้านเพื่อนแล้วก็ธรรมเนียมของผมแล้วกันนะครับผม วันนี้เบรกแรกไม่ได้ตั้งใจมาร้องเพลงวันนี้เบรกแรกตั้งใจมาขายของเลยครับอันนี้ที่คุณลูกค้าเห็นเรียกว่า Fire Box Shot อันนี้จะเป็นเหล้า6สี6กลิ่นนะครับ6รสชาติอันนี้คือเรื่องจริงเป็นเหล้าที่ร้านเราผสมขึ้นมาเองจะบอกว่าไม่เหมือนร้านไหนแน่นอนนะครับเพราะว่าเราทำขึ้นมาเองนะครับอันนี้นะครับ6ช็อตราคา200 บาทถ้าคุณลูกค้าซื้อวันนี้3 box set ฟรีไปเลย1เท่ากับซื้อ3แถม1 4กล่องในราคา600 บาท คุณลูกค้ารับไปเลย24ช็อตนะครับในราคา600 บาทแต่จะบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้
Killing spree!
แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วมันจะมีวิธีการกินแบบฉบับร้านบ้านเพื่อนบางแสนนะคือคุณลูกค้าได้เจ้าตัวนี้มาแล้วปุ๊บคุณลูกค้าจะกินคนเดียวกินทีเดียว6 ช็อตโดยที่ไม่ต้องวางเลยมันเป็นวิธีการกินนะครับ
Killing spree!
และอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับผมอาจจะเป็นคนที่คอแข็งที่สุดในวงวันนี้ผมจะมาสาธิตให้คุณลูกค้าดูว่าคนจริงและคนคอแข็งเหมือน Ford Ranger Raptor เขากินกันแบบไหน ไป อะไรนะ เอาอีกก็สั่งมาให้ดิ มีสองอย่างวันนี้ที่ผมตั้งใจมาร้องเพลงวันนี้ ไม่ผมคอพับก็คุณลูกค้าคอพับ เรามาวัดกันไปเลยระหว่างคุณลูกค้าหรือว่าคุณลูกค้าใครจะคออ่อนกว่ากัน เฮ้ย นี่เพิ่งร้องไปไม่กี่เพลงอะผมจะบอกว่าอะขอ Review ก่อน อันนี้คืออร่อยมากนะครับ แล้วก็